ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงสิบนาทีสุดท้ายนะฮะ ยังอยู่กับอาจารย์สุภัสสร สีงามนะฮะและอาจารย์ทศพลวงศ์ทองนะฮะคนหนุ่มสาวนะฮะที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ
ค่ะ
กำลังคุยกันถึงเรื่องราศีกุม
ค่ะ
จะได้รับผลกระทบอะไรจากพระพฤหัสบดี แล้วก็พระราหูนะผ่านไปแล้ว
พระราหูค่ะ ค่ะ
นะครับในช่วงสุดท้ายมาพูดถึงเรื่องดาวพระเสาร์กันแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะดาวพระเสาร์ตอนนี้อยู่ไหนอาจารย์ทศ
ราศีพฤศจิกฮะ
ราศีพิจิกรูปอะไร
พฤศจิ รูปแมงป่องครับ
รูปแมงป่องรู้จักแมงป่องไหมบรรยายตัวแมงป่องให้ฟังที่มันเป็นยังไง
แมงป่องก็มันจะมี
อ่าแมงป่องมันต้องมีขาใช่ไหมเป็นแมงอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
กี่ขา
สี่
หลายขา
เจ็ดไร้ขาไร้ขา
น่าน่าจะแปดมั้ง
แต่ว่า แม่
นะ มันมีแมลงกับแมงขามันจำนวนมันต่างกันนะ นะรู้สึกว่าแมลงมันจะหกหรือไงเนี่ย
แมงป่อง
แมงแปด
ครับ
แล้วแมงนี่มันแปดหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะอาจจะสับกันก็ได้นะ
แมลงหก
มี
อาจจะ
<laughs> ครับ
เก้ามี
สับเลยว่ะ
ลองไปเปิดดู
<laughs> โอเค ลองดูค่ะ
อ่านะราศีแมงป่อง
หกกับแปด
ค่ะ
แมงป่องเนี่ยจุดสังเกตของแมงป่องคือ หน้ามันเหมือนแมงป่องไง <laughs> ครับ แมงป่องให้สังเกตที่ก้น
ค่ะ ใช่
ครับ
นะก้นแมงป่องเป็นยังไง
ก็
จะงอนขึ้นค่ะพิษตรงนั้นอะ
เออนะเพราะนั้นคนแมงป่องเนี่ยก้นจะงอน
ส่วนร้าย
ครับ
นะทั้งหญิงทั้งชายนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะ มาช่องสุวรรณภูมิเห็นใครก้นงอนๆนะฮะนะก็พยากรณ์ไว้ก่อนเลยคนนี้ราศีพิจิกอ่านะราศีแมงป่อง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ นะฮะคนไหนไหล่กว้างหน่อยอกใหญ่ คนนั้นราศีสิงห์เพราะสิงห์มันเป็นไง
ตัวใหญ่
เออช่วงอกช่วงไหล่มันกว้าง
สิงโตช่วงใหญ่ใหญ่
ครับ
นะฮะเออคนราศีสิงห์เป็นไง
ค่ะ
ผมดกเร็วอะไรอย่างเนี้ยนะตัดผมไม่กี่วันลกอีกแล้วเออต้องไปตัดใหม่อะไรอย่างเนี้ย
งอกอีกแล้ว ค่ะ
นะฮะอ่ะราศีกุม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ลาอ่าพระเสาร์
ค่ะ
อยู่ราศีพิจิกราศีพิจิกเป็นภพอะไรของราศีกุม
ภพที่สิบของ
ภพที่สิบ
ภพที่สิบคืออะไร
ราศีกุม ภพที่สิบคือภพกัมมะ
กัมมะ
กัมมะคืออะไร
คือ กัมมะคือเรื่องของการงานการเรียนนะคะ
การงานการงาน
ค่ะ
งานประจำงานอดิเรก
ค่ะ ค่ะ
นะครับกรรมเก่าก็ยังได้เนาะ
ได้ค่ะ
นะฮะอะไรที่มันเป็นกรรมกรรมอ่ะนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเสาร์อยู่ราศีพิจิกและถอยหลังอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะฮะตรงหัวแมงป่องเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนราศีกุม
อืม
ลองอธิบายเนี่ย
ค่ะก็ตรงนี้เสาถ้าเกิดว่าพักหรือถอยหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่า
อืม
เสาเนี่ยเป็นดาวเนิ่นช้านะคะแล้วก็มาจากเจ้าเรือนวินาศด้วยเข้าภพที่สิบเป็นภพเรื่องของงานเพราะฉะนั้นงานคุณก็สะดุด
ฮะ อืม
เพราะว่าจากงานต้องเดินหน้า เพราะว่าดาวเดินถอยหลังแล้ว งานก็ถอยหลังด้วย พักด้วย
ครับ
การที่จะงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ การไตร่ตรองให้รอบคอบนะคะ
ครับ
แล้วอยู่เรือนอยู่เรือนอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นการต่อสู้
อ่าฮะ
การวิริยะการอุตสาหะเนี่ยก็ต้องมากมากมากเป็นปกตินะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าเรือนเขาเรียกว่าบาปเคราะห์ด้วยนะคะ
อืม
แล้วมาจากเจ้าเรือนเสียด้วยคือมาจากเจ้าเรือนวินาศนะคะ
ครับ
จากตรงนี้ก็มองได้ว่าจะทำอะไรตรงนี้ก็ต้องพินิจพิจารณา
อ่า
แต่ว่า ตรงนี้ข้อดีของดาวเสาร์ในเรื่องของการเดินถอยหลังเนี่ยก็จะทำให้ชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเวลาไตร่ตรอง
ครับ อ่า
คิดวางแผน
ครับ
ในเรื่องของงานในเรื่องของการจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
เออเหมือนมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะวางแผนมากขึ้นค่ะ
อ่า นะฮะอันนั้นเอาเรื่องความรู้เรื่องถอยหลังมา
ค่ะ
ครับ
นะอธิบายด้วย
ค่ะ
นะฮะถอยหลังเป็นยังไง
ค่ะ
ผลมันเป็นยังไง
ค่ะ
นะฮะอาจารย์ทศมีอะไร
ค่ะ
ด้วย
เชิญฮะ
ดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกรรมะนี่ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานการรับภาระเยอะหนัก
ค่ะ
อืมหนัก
เยอะงานหนัก
หนักค่ะ
ฮะ
ต้องคิดหนักสุขุมรอบคอบนะครับแต่มันดีในเรื่องของการนะดาวเสาร์มฤตยูและดาวพฤหัสมันตีโกณถึงกันครับอาจารย์
ค่ะ
อ่า
ก็ทำให้เกิดการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอาชีพมีการลงทุนอะไรต่างๆเกิดขึ้นแต่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ต้องระวังเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับเออจะเห็นว่ามีดาวเสาร์อยู่ราศีพิจิก
ราศีพิจิกครับ
ค่ะ
มฤตยูอยู่
ราศี
ราศีมีน
ราศีมีน
มีน
ครับ
แล้วก็พฤหัสอยู่ราศีกรกฎ
อาจุราศีกฎ
ค่ะ
นะฮะมุมนี้เป็นมุมตรีโกณ
ค่ะ
ครับ
ตรีโกณธาตุ
ค่ะ ตีกนธาตุน้ำค่ะ
นะฮะ อ่าตรีโกณธาตุน้ำนะฮะเพราะนั้นเรื่องงานของคนราศีกุม
ค่ะ
นะครับอาจจะต้องมีภาระ
ค่ะ
ที่หนักหน่วง
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะพระเสาร์มันหนักไง
ค่ะ
ครับ
โอ้แต่ละท่อนแต่ละท่อนเนี่ยเป็นไง
<laughs>
<laughs> นะ
ค่ะ
หนักหน่วง
เออหนักหนักหน่วงนะฮะแล้วเสาร์ไป
ใช่ ค่ะ
เข้าเรือนกรรมะคือเรือนการงานก็อาจจะต้องรับภาระ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนักงานหนักและดาวมันเกิดโคจรวิปริตตอนนี้
ค่ะ
ครับ
ดาวเสาร์เนี่ยถอยหลัง
ถอยไป
ค่ะ
นะฮะอยู่ตรงราศีพิจิกนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีดาวถอยหลังอยู่ในเรือนการงานและพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวประจำราศีเกิดได้องค์หนึ่งนะ
ค่ะ
นะนอกจากจะเป็นเจ้าเรือน
วินาศ
วินาศ
วินาศนะแล้วเนี่ยนะฮะ
หน้าแรก ค่ะก็จะเป็น
ครับเพราะนั้นงานเนี่ยแทนที่มันจะ ก้าวหน้าไปข้างหน้าจะพัฒนาไป
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับดาวที่เดินไปข้างหน้าเนี่ยดาวมันถอยหลังก็ต้องอ่านถอยหลังฮะ
ค่ะ
นะฮะแต่ถอยหลังมันมีจุดดีอยู่
ค่ะ
นะสองจุด นะฮะจำอาจจะได้ไม่ครบสองจุด
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็บอกว่าเนี่ย มันดีสำหรับการทบทวน
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังไว้ก็นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวถอยหลังเนี่ยมีจุดดีอยู่สองอย่างคือหนึ่งทบทวน
ค่ะ
ครับ
นะฮะทบทวนก็คือสสางนั่นเอง
สาม ค่ะ
นะฮะ อะไรเก่าๆตามความหมายของดวงดาวและเรือนชะตา
ค่ะ
ดวงดาวคือดาวเสาร์
ค่ะ
เสาร์เป็นหลักทรัพย์ก็ได้นะ
เป็นได้ค่ะ
ได้
อ่าพวกที่ดินพวกอสังหาริมทรัพย์
อสัง ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยพวกหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับดาวเสาร์เนี่ย
ค่ะ
นะจำเป็นต้องใคร่ครวญ
ค่ะ
สะสาง
ค่ะ
นะฮะเพราะดาวมันย้อนวิถีไง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่านะฮะและอีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่าเหมาะสำหรับการ ซุ่ม
ค่ะ
นะการเตรียมตัว
เตรียม ค่ะ
อ่าการเตรียมตัวนะฮะคือตอนนี้อย่าเพิ่งบุก
<chuckles> ค่ะ
เนี่ยกรุงโรมให้ปล่อยไว้อย่างนั้นนะไม่ต้องบุก
ให้ชะลอไว้ก่อนครับ
นะฮะ ให้ชะลอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวดาวเดินดีๆแล้วเป็นไง
ค่ะ ค่อย
นะค่อยเคลื่อน
ค่อย
ค่ะ
นะค่อยเคลื่อนกองทัพ
ค่ะ
นะก็หมายถึงว่าค่อยค่อยบุก
ค่อยใช่ค่อย
ค่อยบุก
นะค่อยค่อยเริ่ม
พัฒนาค่อยคิดค่อยทำค่ะ
อ่าค่อยเริ่มงาน
ค่ะ
นะฮะลงทุนการลงทุนการ ขยายงานนะฮะก็ต้องรอ
ค่ะ ค่ะ
ชะลออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
รู้จักชะลอไหม ชะลอไว้หน่อย
แล้ว
ชะลอไว้ก่อน
<chuckles>
อ่านะฮะ อ้าวเราผ่านดาวเสาร์ไปไหมหรือจะ
ก็มีอีกนิดหนึ่งครับคน
มีอะไร
ค่ะ
ดาวเสาร์เนี่ยมันก็อาจจะเกี่ยวเรื่องงาน
อ่า
วิตกกังวลเรื่องงานคืออยากจะลาออกจากงานดีไหมหรือว่าจะไปทำงานใหม่ดีไหมอะไรต่างๆและ
อืม เอาคิดหนักคิดหนัก
แต่คิดหนักนะในระยะ
ใช่ไหม
นะฮะ
ช่วงนี้นะครับ
คิดหนักเพราะเสามันหนักอ่ะ
เสาร์หนัก
ค่ะ
อ่าคิดหนักคิดหนัก
ครับ
ค่ะ
แต่ไงก็ผ่านพ้นไปได้นะครับเดี๋ยวก็พฤหัส
นะ อ่าเดี๋ยวดาวมันก็ผ่าน
ครับ
ค่ะ
กว่าจะผ่านเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ช่วงสิบเอ็ดกรกฎาคมครับดาวพฤหัสเล็งครับ ลัคนานะครับ
อ๋อให้ดาวพฤหัสลง
อ๋อ
พฤหัสลง
มาเล็ง
เริ่ม
มาเล็ง
ลัก
เล็งรัก
รับครับ
แต่ตัวดาวเสาร์จริงๆ
จริงอ่ะ
ก็ยังอยู่
เนี่ย
จะ
ฮะ
อ่
ย้าย
ระยะ
า
นะคะจะเดินหน้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเสาร์ถึงจะเดินหน้า
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเสาร์จะย้ายเรือนภพเนี่ย
อ่า
เอ่อมีนาปี หกสิบ เลยค่ะตรงนี้อยู่นาน
อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบก็เหลือเวลาอีกประมาณสองปีก็แล้วกัน
ค่ะ สองปีค่ะ
สองปีครับ
นะฮะ
ค่ะ
ประมาณสองปี
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นก็ ต้องอดทนไง
ครับ
อดทน
นะฮะเพราะเสาร์นี่ต้องอดทนนะ
มากด้วย มากด้วยค่ะ
อ่าต้องอดทนนะฮะ
ค่ะ
ใจเย็นๆหน่อย
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวสองปีมันก็ผ่านไป
ครับ
นะนิดเดียวอยู่ไม่ได้ทั้งหกสิบปี
ครับ
ค่ะ
ครับ นะทนอีกสองปีไม่ได้หรือไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นคนราศีกุมก็อดทนเรื่องงานหน่อย
อดทนเรื่องงาน
ครับ
อ้าวนะฮะเอาต่อไปดาวมฤตยู
นิดนึงนะคะ ค่ะ
มฤตยูตอนนี้จรอยู่ตรงราศีมีน
ค่ะ
ครับ
ราศีมีนรูปอะไร
รูปปลาคู่ค่ะ
ลูกปลาครู่ครับ
อ่าปลาคู่
เป็น
นะฮะเขาไม่ได้บอกว่าตัวผู้ตัวเมียนะ
ครับ
ค่ะ
นะบอกว่าปลาคู่
ค่ะ
ปลาคู่
นะฮะปลาคู่ ราศีมีนเป็นภพอะไรของราศีกุม
เป็นภพการเงินค่ะหรือเรียกภพกระดุมพระ
อ่าเป็นภพที่สองนะฮะคือเรื่องการเงิน
ค่ะ
เมื่อดาวมฤตยูมาอยู่เรือนการเงินเป็นยังไง
ค่ะ ก็มฤตยูก็บอกแล้วว่าเออถ้าไวก็ไวเลย ถ้าช้าก็ช้ามาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเงิน
ฮะ
อาจจะเป็นดาวฟลุกฟลุกก็ได้ ได้เงินแบบฟลุกฟลุกนะคะ
ครับ
ตรงนี้เพราะว่าอยู่คือองศาแก่แล้วนะคะ
ฮะ
ตรงนี้แล้วก็เป็นยา
แก่แล้วเป็นไง
ก็คือองศามากนะคะแก่แล้วก็คือ
บัด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
<laughs>
ยี่สิบเก้า นี่คือองศามากแล้วนะคะตรงนี้
องศามากแล้วไม่ใช่มฤตยูแก่แล้ว
นะคะ
เออนะเดี๋ยวไปกระทบคนหลายคนที่
<laughs> นะคะ
ครับ
แก่ๆนะ
ค่ะ
ตอนนี้มฤตยูอยู่กี่องศา
ยี่สิบเก้า องศาแล้วค่ะ
ยี่สิบเก้าองศา
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
สามสิบกว่าลิบดาด้วย
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
กำลังจะยก
ก็เหลืออีกไม่ถึงองศามฤตยูก็จะย้ายแต่มฤตยูเป็นพระเคราะห์ที่โคจรช้ามากๆราศีหนึ่งใช้เวลาโคจรถึง
ค่ะ มากๆเลยค่ะ เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีเพราะนั้นสิบสองราศีใช้เวลา
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ปี
แปดสิบสี่ปี
ปี
ครับ
นะฮะพระมฤตยูเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ครับ
นะเพราะนั้นเกิดมา คนเราเกิดมาเนี่ย
อาจจะ ได้รอบนึง
ให้อยู่ให้มฤตยูอยู่โคจรได้สักรอบหนึ่งก็ถือว่าอายุยืนนะ
<laughs> สักรอบนึง ค่ะ
ครับ
บางคนไม่ถึงนะ
ใช่ค่ะ
นะไปตายซะก่อน
ค่ะ
นะไปเสียชีวิต
เสีย
ค่ะ
ซะก่อนก่อนมฤตยูจะได้รอบหนึ่ง
ชีวิตครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นขออวยพรให้ทั้งสองท่านนะฮะ
อยู่ไว้ครบรอบ
ผ่าน
อยู่ให้ครบ
ผ่านสองรอบ
มฤตยูจรได้สามร้อยหกสิบองศา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคือหนึ่งรอบทุกๆคน
ค่ะ
และอวยพรให้คนราศีกุมด้วย <laughs> ครับ
ค่ะ
แล้วมฤตยูอยู่ราศีมีนถึงวันที่เท่าไหร่
ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ จะยกเข้าราศีเมษนะคะ
อ่ายกเข้าราศีเมษแล้วอยู่ราศีเมษกี่ปี
อันนี้ต้องยกไปก่อน
อืม
สอง เดือนค่ะ
อ่า
ย้ายกลับมาอีกแต่ว่า
ย้ายกลับมาไม่กี่เดือน
ใช่ แล้วก็ย้ายกลับไปใหม่
อ่านะฮะ
เขาก็จะนี้ก็มีความ อ่า ระส่ำระสายเลยของของ
อ่ามฤตยูเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง
ถอยหลัง
ใช่ค่ะ
มานั้นเถอะ
ใช่ครับ
ก็ยังไม่ค่อยปกติ
ถอยหลัง
อ่า
ข้ามราศี
ค่ะ
ครับ
อ่าก็เรียกว่ามฤตยูพักราศี
ค่ะ
พักราศีเป็นพรรคการเมืองเหรอ <laughs> ครับ
<laughs> พักเลย
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเดือนกันยาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าไปราศีเมษแล้วอยู่ยาวเลยทีนี้
อยู่ยาวเจ็ด
ใช่ครับ
อยู่กี่ปีเจ็ด
ปีเลยเจ็ดปี
เจ็ดปีนะ
ปี
เลยค่ะ
ครับ
อ้าวคุณพยากรณ์อย่างไร
ค่ะ
เมื่อดาวมฤตยูเข้าราศีเมษซึ่งเป็นภพที่สามของชาวราศีกุม
อันนี้ อ่า ค่ะ
นะฮะอ้าวอาจารย์แอนนา
ก็เป็นภพ อ่า ภพที่สามก็คือภพสหัชชะนะคะแต่ต้องบอกว่าดาวพระมฤตยูเนี่ยเป็นดาวใหญ่
ฮะ
ดาวเดินช้า เพราะฉะนั้นเวลาก้าวเข้าไปหรือยกข้ามราศีเนี่ย
ฮะ อืม
หนึ่ง ด้วยว่าเป็นดาวบาปเคราะห์
ฮะ
เข้าเรือนบาปเคราะห์เนี่ยจะต้องทายเสียก่อน ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ดีก็หนึ่งก็ให้ระมัดระวังนะคะ
ฮะ
ภัยอุบัติเหตุอะไรหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูเป็นดาวพลิกผันเปลี่ยนแปลง
ครับ
เป็นอะไรที่กระทันหันฉับพลันได้ด้วยนะคะตรงนี้แล้วอยู่เรือนพระอังคารด้วยนะคะ
ฮะ ครับ
การเดินทางสหัชชะของชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุม คือการเดินทาง คือญาติพี่น้อง คือการติดต่อ ตรงนี้ก็
ฮะ
เข้าไปใหม่ๆต้องให้ระมัดระวังก่อนนะคะจากตรงนี้
อ่าการเดินทางการ
ค่ะ
ครับ
สมาคม
ใช่
ใช่
การคบเพื่อน
ใช่ค่ะ
นะพี่น้องเพื่อนฝูง
ใช่
ใช่
นะเพื่อนบ้านอ่านะฮะ
อ่าตรงนี้ ให้ระวังแล้วก็อยากจะให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะจากตรงนี้จากเรือนภพนะคะเรือนภพก็คือ
อ่า อ่า อ่าการเดินทางต้องระวังอาจจะเกิดเห่ตุการณ์พลิกผัน
ใช ใช่ค่ะ
นะฮะใครจะเดินทางก็ตรวจดูดีๆแล้วกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะตรวจดูเอกสารตรวจดูความพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรวจดูความปลอดภัย
ค่ะ
นะจะคบเพื่อนก็เป็นไง
ต้อง ระมัดระวังนิดนึง
รู้หน้าไม่รู้ใจ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งก็ชนะทั้งร้อยครั้ง
ใช่ ร้อยครั้งค่ะ
แต่บางคนรบร้อยครั้งแพ้หมดเลยทั้งร้อยครั้ง
ครับ
อาจารย์ทศมีอะไรเสริมอาจารย์
ก็มีเสริมว่าถ้ามฤตยูในภพสัตว์ชาเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องการพลิกผันการเปลี่ยนแปลงฉับพลันรวดเร็ว
อืม
ค่ะ
แบบไม่คาดคิด
ค่ะ
แต่ยังไงก็ดาวพฤหัสก็ยังส่งเสริมยังช่วยอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องการเดินทางการติดต่อถึงผู้ใหญ่
อืม
อืม
แต่ตัวเองก็ต้องระวังสุขภาพ เพราะว่าดาวมฤตยูและก็ดาวพฤหัสและราหูเนี่ยมันก็จะมาเดินชนกันหรือสวนกันตรงนี้
อืม เออ
ใช่ไหมฮะไม่ครับ
เออถ้าสวนกันนะผม
สวนกัน
โอเคแต่ถ้าชนกันเนี่ย
<laughs> ไม่มี
เนี่ยคือดาวมันไม่ชนกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะดาวมันมีวิถีการโคจรของมัน
มันจะเดินสวนกัน ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นมันมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
มันจะ
โคจร
สวน
ไล่ล่าไปทันกันสวนกัน
ไล่
ค่ะ
อะไรอย่างเนี้ยได้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็ระวังเรื่องสุขภาพตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
ผมมองตรงนี้นะฮะ
ฮะ
เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าอาจจะเรื่องการผ่าตัด เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวราหูเนี่ยมันเป็นคู่พัดคู่เปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะราหูกับพฤหัสก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วฮะ
อืม
ครับ
กับในตำนานชาติเวรนะพระอาจารย์
อ่านะฮะตำนานพระเคราะห์
ครับ
ค่ะ
นะฮะตำนานชาติเวรนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวหาว่าเอ๊ะตำราอะไรวะตำราชาติเวรนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่พระมฤตยูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีกุมด้วยนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะตอนอยู่เรือนการเงินก็ต้องระวังเรื่องการเงิน
การเงิน
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ตัวเองสนใจเรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็เรื่องการเงินมันก็เกิดการ
ใช่
การพลิกผันครับ
พลิกผันได้
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่พอเข้าราศีเมษ
ค่ะ ค่ะ
นะวันที่สิบสองกรกฎาคม
ใช่ค่ะ
เอาอยู่ไปเจ็ดปีแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นมันเรือนเรือนนั้นเป็นเรือนสหัช
ค่ะ
สัจจะ
ชะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สหัชชะหมายถึงการสมาคมการติดต่อ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ การประสานก็ยังได้นะประสานงานน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับการเดินทาง
ค่ะ
นะฮะ การหาประสบการณ์อะไรอย่างเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงการศึกษาก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
นะฮะ
เดินทางเพื่อการศึกษาได้ค่ะ
เพราะการศึกษาสมัยโบราณเนี่ย
ค่ะ
นะมันต้องเดินทาง
ต้องเดินทางค่ะ
ครับ
นะฮะต้องเดินทางพันลี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเดินทางหมื่นลี้
เดินทางไกล
ไม่เลย
เพราะนั้นคนสมัยก่อนเนี่ยนะสำนักการศึกษามันจะเป็นไง มีน้อย
ค่ะ
นะมีแต่อาจารย์ทิสาปาโมกไงสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นคนที่มีประสบการณ์มากพวกนั้นจะมีความรู้มาก
ค่ะ
นะเพราะนั้นการหาความรู้สมัยโบราณเนี่ย นะมันต้องเดินทาง
ค่ะ
ครับ
นะเพราะนั้นคนเดินทางสมัยก่อนนะ นะมาโคโปโลอะไรพวกนี้ นะหรือใครๆก็แล้วแต่นะที่เดินทางพวกนั้นจะมีประสบการณ์มาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะผ่านมหาวิทยาลัยไง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเดินทาง นะเป็นมหาลัยชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
เป็นประสบการณ์
ครับ
อ่าเป็นประสบการณ์แล้วก็มีความรู้
เดินทางไปเจออะไรมั่งเรียนใช่
นะเจอโน่นเจอนี่เพราะนั้นคนราศีกุมมันก็ต้องเดินทาง
ครับ
ค่ะ
ต้องหาประสบการณ์ต้องคบเพื่อน
ค่ะ
การคบเพื่อนก็ได้ความรู้นะ
ได้ได้ความรู้ค่ะ
อ่านะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็
นะคะ
นะครับก็จะได้รู้อะไรนะสิ่งที่ไม่รู้ก็จะได้รู้
ค่ะ
สิ่งที่ไม่ได้พบก็จะได้พบ
ค่ะ
ครับ
นะสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ค่ะ
นะครับแต่ยังไงมฤตยูเข้าเรือนศาสตร์ช้า
สัจจะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการคบเพื่อน
ค่ะ
นะครับระมัดระวังความเป็นอยู่ของเพื่อนด้วย
ค่ะ
คนใกล้ชิดพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะเป็นไงเจ็บป่วย
เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ
นะฮะต้องดูแลสุขภาพให้ดี
ค่ะ
ครับ
พูดไปพูดมาหมดเวลาแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะอาจารย์สุภัสสร
ค่ะ
สีงามอาจารย์แอนนานะฮะชื่อเหมือนฝรั่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
นะฮะอาจารย์ทศพลวงทองและก็ผมพินโยพงษ์เจริญฮะ
ค่ะ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ